เฮ้ยสวัสดีเอ้ยสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมอยู่กับ map The Lesson in Minecraft นะครับ
เฮ้ยไก่ เฮ้ยไก่รายการอะไรมึงไม่บอกรายการมึงไม่บอกรายการ
<laughs> เกม CG ครับ
เฮ้ยอาร์ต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 กูมีแอปเปิลทองมึงเอาไหมสัตว์
ไอ้เหี้ย ของแม่งออกไปหมดเลยสัตว์เหลือน้ำพ่อมึงเหรอ นี่
เอาให้อันนึง
ให้กูอันหนึ่งนะครับ
เฮ้ยเฮียกูให้อันนึงเอามาให้กูอ้าวนั่นมึงเก็บไปหมดเลย
<laughs> เอาไอ้สัตว์
ไอสัตว์
ไอ้สัตว์
เปิดเพลงฟังดิ
ยาวอ่ะเปิดเพลงเปิดเพลงครับเปิดเพลงลีก เย่เพลงแคทมันนึงนะครับมันหมอให้อ่านลีโน้ตหนึ่งใช่ป่าวะลีกดิคุยเลยเอามาเล่นเพลงไปนะสัตว์
เอออ่านดิ
ลีโน้ตหนึ่ง
กูล็อกว้า
ล็อกพ่อมีเพลงไม่ล็อก
อ้าวล่วง ล่วง
ลงไปเก็บดีสัตว์
ลงโพงดิ
ไหนนะครับลีโน้ตหนึ่งครับอยู่ไหนครับ เจอแล้ว
มึงเร็วดิไอสัตว์เอ้ย
วู้ โดนไปเรื่อยๆแบ่งกวนตีนะครับกติกาในการแข่งขันนะครับออกเส้นทางห้ามทำตามโน้ตต้องแกล้งเพื่ออ๋อกูบรรลุแล้วครับ
ไปแกล้งเพื่อนนี่กูไม่เล่นในเด็กเฮีย
โอเคนะครับเขาไว้เล่นแกล้งกันนะครับว่าใครจะไปถึงเส้นชัยก่อนนะครับ เอาก่อนเลยสัตว์ลงไปลงไป
ไอ้เฮียอาร์ตอาร์ตอาร์ต
ลงไปหนีหนีลงไป
โอ้ดูแม่งเล่นดิไอ้เฮีย
ก็เขาให้เล่นเงี้ย
มึงไม่ปรึกษากูเลยเหรอมึงไม่จะไม่ปรึกษากูสักหน่อยเหรออาร์ต
ไม่ปรึกษารักเพื่อนอยากเล่นเงี้ยใส่กู
เอาเฮียแม่งดึงโดด
ไอ้กูชนะอยู่แล้วเล่นอย่างงี้ เอาเด็กเปรตไงเงาโซแซ
ไอ้ควายไอ้เหี้ย
อู้รอแรงรอแรง อะไรเนี่ยอะไร
ลงไปลงไปหนีลง
โอ้ย อย่าเกลียดอย่าทีพีดิโอ้ย
อ่ะ อ่ะ
เอ้ย
ไปดิ
ไอ้เหี้ยเขาห้ามทีพี
เออไม่สนกูไม่สน กูไม่สนแล้ว
นี่ครับเพื่อนชนะครับทำได้ทุกอย่างครับ มึงได้มึงเล่นอย่างงี้กูได้นี่ มึงได้กูทีพีได้สัตว์
ลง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 ไปลงลงอีควายเหรอไม่ได้แดกหรอกครับ
ตกไป ชาตินี้จะถึงเส้นชัยไหมสัตว์
แล้วกูขึ้นไงเนี่ยเจอทางแล้ว
ไม่ได้ไม่มีทางไม่มีทางชนะกูหรอกไอ้สัตว์เละมึง เหี้ยเละมาแล้วมึงเฮ้ยลงไป
เฮ้ย
มึงต้องลงไปกับกูเอาเหี้ย
กูไม่ตกกูไม่ตกกูไม่ตก โอ้โห
แค่นี้ต้องจับรักมึงเจอกูไอ้สัตว์